สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า พาเลาะอีกแล้วนะคะ เลาะชมบรรยากาศตามเขตชนบทอยู่ที่เมืองไทยเนาะ อันนี้คือถนนตีออกจากบ้านหนองดินดำแล้วค่ะ ถนน ถ้าจะพูดว่าเส้นทางเข้าหมู่บ้านก็ได้ ถ้าจะพูดว่าเส้นทางไปไร่ไปนาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนาป่าอ้อยนะคะ คนแถวนี้ ถ้าพูดถึงว่าอำเภอแก้งคร้อหรือว่าจังหวัดชัยภูมินี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปลูกอ้อยเนาะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีการทำการเกษตรที่แตกต่างกันเนาะ อย่างเช่นบ้านตี แถวบ้านตีก็จะปลูกอ้อยเป็นจำนวนมาก และแถวนี้เท่าที่ตีขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ทุกพี่ FC ทุกท่าน ตีเห็นเพิ่นปลูกอ้อยแล้วก็มันสำปะหลัง แล้วก็บางพื้นที่เนาะ เพิ่นก็จะทำแบบโคกหนองนา ขุดบ่อปลาเยอะๆ อ้อมไปหมดอย่างเงี้ย แล้วก็ทำการเกษตรแบบพอเพียงผสมผสานหลายๆ อย่างปลูกใส่กันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หรือบางจุดนะคะ เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเห็นเป็นไร่อ้อยละค่ะ และน้ำที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่กลั่น มันเรียกว่าอะไร กลั่นเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานการสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ โดยไม่มีการใช้น้ำมันนะคะทุกคน ใช้น้ำมันแต่ว่าอยู่ส่วนใหญ่เนาะ แต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเท่าที่ตีเคยได้ทำไร่อ้อยมาจากประสบการณ์ที่เคยเห็นมา ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้รถอะไร หัวรถไถอะค่ะ ดึงน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ แต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์มากกว่า เพิ่นเขียนเห็นไหม ห้าม เพิ่นเขียนว่าหยุดเผา หยุดจุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยู่ที่แถวนี้นะคะ เพิ่นจะห้ามไม่ให้จุดอ้อยแล้วนะคะ ตัดอ้อยสดอย่างเดียวค่ะ ตัดสดอย่างเดียว บางคนก็ใช้รถตัดบ้าง บางคนก็ใช้รถ บางคนก็จ้างแรงงานคนบ้างเสีย บางคนก็จ้างแบบเหมาเป็นรายตัน บางคนก็เหมาเป็นรายมัดนะคะ บางคนก็มัดหัวเดียว มัดละ 2 บาท 50 บางคนก็เหมารายตัน ตันละ 320 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนจะตัดนะคะ นี่ค่ะ อู้ ตอนนี้ตีเองก็น่าจะเข้าเขตบ้านหนองหญ้าปล้องแล้วเนาะ ก็ขึ้นกับตำบลหนองสังข์ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะคะ บ้านหนองหญ้าปล้องเนาะ ก็ถนนเส้นนี้ก็จะตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตัดผ่านชุมชน ดูทั้งวิวบรรยากาศเขตชุมชนชนบทอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อนะคะ อันนั้นจะเป็นภูเขา เพิ่นเรียกว่าภูผาแดงหรือเปล่านะคะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อย นั่นคือภูผาแดงหรือเปล่า หรือว่าตีพูดผิดเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะคะ ดูค่ะ นี่คือถนนที่ตัดผ่านชุมชนหมู่บ้าน บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ และตัดผ่านเขตทำการเกษตรก็จะมีบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัดผ่านหมู่บ้าน ดูค่ะ เส้นที่ตัดผ่านหมู่บ้านนะคะถนนที่ตัดผ่านหมู่บ้านจะมีร่องน้ำนะคะร่องน้ำทั้งสองข้างทางเลยนะคะทุกคนเห็นไหมร่องน้ำไม่ว่าจะ ทางซอกทางซอยนะคะไม่เป็นลาดยางก็เป็นคอนกรีตนะคะถนนอยู่ที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้หาถนนลูกรังยากไหมถามว่าถนนลูกรังมีไหมยังมีอยู่ค่ะก็มีเป็นบางส่วนแต่เป็นของหายากแล้วนะคะอยู่ที่เมืองไทยใครได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนอกจากจะว่า คนในพื้นที่จริงๆนะคะถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่นี้ก็หาค่อนข้างที่จะยากแล้วถ้าหาถนนลาดยางคอนกรีตนี่หาง่ายค่ะขับไปทางไหนก็เจอนะคะดูค่ะหมู่บ้านนี้ช่วงหน้าฝนนี่ตีว่าบรรยากาศดีมากๆนะเป็นหมู่บ้านที่น่าอิจฉาอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอยู่ใกล้ภูเขาวิวทิวทัศน์ธรรมชาติหาอยู่หากินอย่างเงี้ยค่ะ หน้าฝนนี้ก็หน่อมงหน่อไม้เห็ดปงเห็ดป่าเนาะหน้านี้ก็น่าจะเป็นผักหวานนะคะหน้านี้แต่ว่าการเข้าปงเข้าป่าบางพื้นที่เพิ่นก็ห้ามเข้าเป็นเขตป่าสงวนนะคะนั่นแหละค่ะถ้าใครขยันเนี่ยทำกินนี่อู้ไม่อึดอยู่อึดกินนะคะทุกคนมาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนไม่มีฤดูกาลค่ะทำได้ตลอดปีเพราะเพิ่นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาในการผลิตการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำนาไม่ว่าเป็นการปลูกอ้อยเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มปลูกอ้อยแล้วเพิ่นก็จะใช้รถปลูกอ้อยแล้วนะคะทุกคน ใช้รถปลูกอ้อยแทนแรงงานคนแล้วก็ว่ายังใช้แรงงานคนอยู่ไหมก็ยังใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านหนองยาป้องมุ่งหน้าสู่บ้านโคกม่วงนะคะ เส้นถนนเส้นนี้มีบางจุดอาจมีการ ปรับปรุงและแก้ไขหรือน่าจะแล้วเสร็จหรือยังเนาะเดี๋ยวเราดูเราชมบรรยากาศขับรถชมบรรยากาศวิวสองข้างทางข้างหนึ่งซ้ายเป็นภูเขาข้างขวาเป็นวิวธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ หรือว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะก็ค่อนข้างที่จะ เป็นแบบเป่าๆเป็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวออกไปหมดแล้วเนาะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะไปหางานทำนะคะบางคนก็ ไปตัดอ้อยรับจ้างบางคนก็เข้าไปในเมืองหางานทำนะคะ ส่วนใหญ่เนาะที่อยู่บ้านส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็นแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่คนมีอายุบ้างแล้วก็เด็กบ้างหรือว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นกำลังเรียนบ้างอย่างเงี้ยค่ะดูค่ะทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้กำลังเป่าแปนนะคะรอการ ทำไร่ทำนาอีกช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็จะเป็นบางพื้นที่เพิ่นก็จะเป็นการแบบไถฮุดนะคะไถฮุดไถเพิ่นเรียกว่าไถนาทิ้งไว้รอฝนประมาณเดือน5เดือน6ก็ลง เริ่มลงให้ลงนาต่ออย่างนี้เพิ่นเรียกว่าการทำนาปีเนาะนั่นแหละค่ะ ดูค่ะนี่คือถนน ตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนา หรือว่าท่านทางไปไร่ไปนาก็ว่าได้นะ ซึ่งมีหลายคลิปเนาะ บางคนนะคะ บางคนนะคะ อันนี้คือย้ำว่าบางคน บางคนก็บอกตีว่า อุ้ย อวยจนเวอร์นะคะ อันนี้ตีไม่ได้อวย ตีพูดความจริงนะคะ ตีไม่ได้อวด ไม่ได้อ้าง ตีมาอยู่เมืองไทย ตีรีวิวถนนเมืองไทย ตีรีวิวทางไปไร่ไปนา ตีรีวิวทางชนบทนะคะ ซึ่งเป็นความจริงที่ตีนำมาเสนอ ซึ่งเป็นความจริงที่ตีเลาะด้วยตัวเอง เห็นกับตาด้วยตนเอง พาพี่ๆ FC ทุกท่านหลายๆ คนมาชม และก็พาคนบางคนมาดูมาชมนะคะ สามารถดูได้ความจริงนะคะ ไม่ได้ตัดต่อเอาที่อื่นมาใส่นะคะ นี่คือเรื่องจริง ถนนเส้นนี้เป็นถนนจากหมู่บ้านหนองหญ้าปล้องสู่หมู่บ้านโคกลาม หมู่บ้านโคกม่วงนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ของจริงนะคะ ไม่ได้ตัดต่อ มีฮอดเถียงนาฮ้างก็แล้วกัน ช่วงนี้จะฮ้างเนาะ เรียกว่าอะไร ภาษาไทยจะเรียกว่าร้าง ภาษาไทยจะเรียกว่าฮ้างนะคะ ซึ่งยังไม่มีคนมาอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่มีคนมาอยู่ แต่ตอนช่วงหน้าทำไร่ทำนาก็จะมีคนมาอยู่นะคะ ดูค่ะถนน นี่เพิ่นเป็นถนนเก่าปรับปรุงใหม่นะคะ ถนนเก่าปรับปรุงใหม่เนี่ยค่ะ ถนนดำเงาสวยมากๆ มาตรฐานสุดๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นเถียงไฮ่เถียงนาของจริงนะคะ เถียงไฮ่เถียงนาของจริง ภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อ ตีเริ่มตั้งแต่ออกจากบ้านหนองดินดำเนาะ ออกจากบ้านหนองดินดำมาสู่บ้านหนองหญ้าปล้อง จากบ้านหนองหญ้าปล้องตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ มีทั้งไร่นา มีทั้งป่าอ้อย และนั่นคือพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ ดูค่ะ ปะไว้กลางไฮ่กลางนาเลยนะ ทิ้งไว้กลางไฮ่กลางนาเลยค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นแล้วค่ะ กำลังบางจุดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังจะปลูกอ้อยนะคะ กำลังจะปลูกอ้อย หรือปลูกแล้วรอขึ้นน้ำนะคะ บางคนอาจจะใช้สายน้ำหยด บางคนก็ใช้ท่อ WC หรือว่าท่อแป๊บอะค่ะทุกคน เอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ใส่ไหลไป แล้วก็ย้ายไปย้ายไป และก็บางจุดเพิ่นก็ปลูก เพิ่นเรียกว่ามันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลัง อันนี้เพิ่นปลูกอ้อย บางอันก็เกิด บางอันก็ไม่เกิดเลยนะคะทุกคน รอการเกิดแล้วค่ะ มันกำลังป่ง กำลังเกิดหน่อเกิดอะไรนะคะ และดินที่นี่เนาะ ตีเห็นเป็นแบบ เพิ่นเรียกว่าดินน่าจะเป็นดินผสมทรายนะ ดินปนทรายหรือเปล่า เพิ่นเรียกว่าเนี่ย นั่นแหละค่ะ ดินค่อนข้างแบบผุยๆ ผุๆ นะคะทุกคนนะคะ เป็นคล้ายๆ เหมือนดินผุยๆ ผุๆ น่าจะเป็นดินผสมทราย ดินผสมทรายอะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ บรรยากาศดินมันอาจจะแห้งเร็วอันนี้นะคะทุกคน ข้าวนะคะ ข้าวในนาค่ะ โดยใช้พลังงานจากใต้ เขาเรียกว่าการสังเคราะห์แสงพระอาทิตย์ดูดเอาน้ำขึ้นมาใช้ ทำนาไม่มีฤดูนะคะ บางจุดนี่เพิ่นก็ปลูกอ้อย บางจุดเพิ่นก็ปลูกมันนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกอ้อยนี่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ ต้องใช้น้ำเยอะ ขึ้นน้ำครั้งหนึ่งสองครั้งนะคะ ครั้งที่สามก็ฉีดยาบำรุงอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดยาบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วแล้วก็จะแล้วไปนะ เราก็ต้องมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเอาหญ้านะคะ ใส่ปุ๋ยเอาหญ้า ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ การปลูกอ้อยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อันนี้คือตีได้พามาดูมาชมแบบเต็มๆเลยนะคะ นี่คือเรื่องจริง ถนนที่ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่ง วิวภูเขา วิวธรรมชาตินะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ช่วงหน้าฝนนี้ก็จะมีแบบวิวฟินไปอีกแบบหนึ่ง คืออะไร คือความเขียวขจี ความอุดมสมบูรณ์ของภูเขาและป่าไม้ จะได้วิวสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้วิวอาจจะได้ภูเขาที่แห้งนะคะ ที่แห้งบ้าง แต่ละฤดูนะคะ จะมีวิวที่แตกต่างกัน สิ่งที่ไม่แตกต่างก็คือถนนหนทาง สะออนหลายนะคะ ถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทย นี่คือทางไปไร่ไปนา ของแท้ของจริงนะคะ กว่าจะถึงในเมืองนี้หลายกิโลนะคะ หลายกิโลกว่าจะถึงตัวเมืองอำเภอนะคะ นี่ค่ะ ความสวย ความงาม ความสะดวกสบายของถนนเมืองไทย เห็นแล้วถามว่าอิจฉาไหม ตีรู้สึกอิจฉาในใจนะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง คนไทยเสียภาษีนะคะ คนไทยเสียภาษี แต่กลับได้ถนนอย่างนี้มาแทน เสียภาษีไปไม่เสียดายแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะได้มาแบบใจเกินร้อยมากๆ ถนนตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา สะดวกสบาย ไม่คอนกรีตก็เป็นลาดยาง โอเคนะคะ คลิปนี้มาถึงจุดนี้ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ มีข้อผิดพลาดประการใด ตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศถนนเส้นนี้กันไปเรื่อยๆ นะคะ วิวบอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะ สวยงาม อลังการงานสร้าง ถนนทางไปไร่ไปนา อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ